ได้รับแล้ว
ได้รับแล้ว
ได้รับแล้วอาจารย์
ได้รับแล้วครับ
รางวัลนี้คือรางวัลไปเลยไหมไปเลยจ้าอาพี่จ๋ารางวัล
เป็นรางวัลเอ่อ
How Popular Vote
กำลังจะเล่นมุกไงแม่
ใจเย็นสิเอาเอาใหม่
เออกำลังจะเล่นมุกอะแม่
มาพี่
อ่ะเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เริ่มใหม่อ่ะรางวัลอะไรจ๊ะ
ไม่ทันแล้วมันไม่สดแล้ว ก็เป็นรางวัลเนี่ยครับ
อ่า
How Popular Vote ครับผมก็ดีใจมาก ๆ ครับ ก็ก่อนอื่นพี่ขอแสดงความยินดีก่อนครบรอบ สิบเอ็ด ปีด้วยครับผม How Magazine ครับ ก็ขอให้ How Magazine เนี่ยอยู่กับคนไทยไปอีกยาวๆเลยครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้นะครับผม Popular Vote ครับ ก็ขอบคุณแฟน ๆ ด้วยที่ช่วยกันโหวตให้พี่ได้รางวัลนี้นะครับผมครับ
ความป๊อปปูล่า
ความความ popular
ป๊อปปูล่าของเรา
แฟนคลับเราก็เหนียวแน่น
เดี๋ยวแน่นมากพี่
ครับผมก็ดีใจครับอยากขอบคุณแฟนๆมากกว่า เพราะว่าเราก็อยู่กันมาสักพักนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยสองสามปีแล้วครับผมก็ยัง support พีในทุกๆงานด้วยแล้วก็ทุกๆรางวัลด้วยครับผมขอบคุณมาก
เป็นช่วงที่เดินสายรับรางวัลเนอะ
เนาะ
ๆรับรางวัลเหรอ
โอ
เออ้ เมื่ออาทิตย์เออ
เมื่อคืนเขาที่ให้ TikTok
พี่อยากได้มงกุฎพี่อยากได้มงกุฎ
ที่บอกให้ที่คุณจัดให้
เดี๋ยวมงกุฎ
เออ
ที่ผ่านมาเขาเพิ่งไปรับรางวัลของ TikTok มา
ใช่ครับผมก็รางวัลของ TikTok จะเป็น Best Viral Song เป็น Viral Song of the Year ใช่ครับผมชอบเพลง
เออแล้ว
Fireboy ครับ
หายเหนื่อยบ้างไหมครับพี่กับการทำงานที่เราผ่านตลอดระยะเวลาปีที่ผ่านมาแล้วพอสิ้นปี
ยังเรายังเรายังต้องสู้ต่อไป
อ่า
สู้จนกว่าจะได้มง
สู้จนกว่าจะได้มง
อ่า
เดี๋ยวพี่อะยิงมาแล้วเนี่ย ก็หายเหนื่อยไหมก็หายเหนื่อยนะครับ จริง ๆ รางวัลพวกนี้มันเหมือนเป็นกำลังใจให้พี่กับทีมงานมากกว่าครับผมพี่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่พี่นะครับที่เหนื่อยหมายความว่าทีมงานทุกๆคนด้วยอะไรเงี้ยไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเราจะทำอะไรอะไรเงี้ยเขาก็ต้องไปกับเราด้วยทำงานกับเราด้วยพี่ว่าตรงนี้มากกว่าที่มันเป็นกำลังใจให้พี่ๆทีมงานจริงๆครับผม
อืม อืม แล้วมันมีส่วนในเป็นความกดดันในการสร้างสรรค์ผลงานของเราไหมพี่
ก็นิดนึงนะครับจริงๆแบบทุกๆครั้งที่เราทำงานใหม่ๆอะไรเงี้ยพี่พยายามจะทำงานออกมาให้ดีขึ้นดีขึ้นทุกๆงานด้วย
อืม
แล้วก็พยายามหาความแปลกใหม่อะไรต่างๆ เข้ามาด้วยเนี่ยไม่ว่ากระทั่งเรื่องลุคหรือว่าเรื่องเพลง เรื่องแบบการแสดงหรือทุกๆอย่างนะครับผมพยายามจะหาอะไร element ใหม่ๆให้ตัวเองตลอดเวลาด้วยครับ
อย่างอย่างเรื่องอย่างเรื่องเพลงที่ผ่านมา
อย่างเพลง
Fire Boy แบมแบมหยิบไปร้องบนเวที
เออ
ถอดเสื้อด้วยนี่
ยังไงเอ่ย
แต่ว่าขอบคุณผิดคนนะ
อ่าเออ
พี่เห็นคลิปนะพี่แบมแบม
เออยังไง
อ่าเป็นไงครับ
เออยังไงนะ
อะไรนะครับ
พอเขาเรียกบิวพอพูดถึงว่าบิวกิ้นอะไรเรา
เออพอตอนเรียกกิน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรจริงๆพี่ว่าก็น่ารักน่ารักดีอะไรเงี้ยบางครั้งพี่ยังแบบว่าโดนเรียกผิดอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ไง
เออ
เออก็เข้าใจได้
แต่เขาตกใจมากเลยนะเขาแบบว่าถึงเขาแบบว่าลงก้มกราบบนเวทีจะ
เออเขาแบบ
ไม่ให้อภัยละ
บอก อ่า
มีการงอนเหรอ
ต้องทำยังไงเขา
อะไรนะ
ต้องคุยกันยังไงเอ่ยเขาต้องมางอไหมยัง
เขา
มากด love ก่อน
ไง
แต่เสียงเสียงเรียกพีพีว่าแบบพี่ พี่นั่นลั่นสนามเลยเหมือนกันนะคะ
พีพีเออ
ดีใจครับ ดีใจดีใจที่เหมือนเพลงเราอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แค่ว่าเอ่อศิลปินภายในประเทศแล้วจริงๆพี่แบมเขาก็ถือเป็นศิลปินระดับอินเตอร์อะไรเงี้ยก็เอามาร้องในคอนเสิร์ตก็ดีใจมากๆครับผมดีใจตั้งแต่ที่เขาติดต่อมาขอลิขสิทธิ์แล้ว
แต่เขาค่อนข้างชื่นชมว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ดีมากที่พีสร้างสรรค์งานเพลงดีๆออกดีๆแบบนี้ออกมา
ครับผม
มันเป็นหน้าตาของเมืองไทยด้วย
โอ้เป็นหน้าตาของเมืองไทยเลยเหรอ
เออ
ใช่
Face of Thailand
ใช่เขาพูดแบบนั้นเลยนะบนเวทีอ่ะเขาบอกว่าเอออย่างทีมงานเขาเนี่ยแบบชื่นชมมากกับเพลงนี้จนทุกคนร้องได้หมดแล้วในทีม Fireboy ด้วยนะ
ดีใจครับดีใจดีใจจริงๆ ขอบคุณพี่ทอยมากกว่าพี่เดอะทอยเนี่ยนะครับผมที่แต่งเพลงนี้ให้ด้วย แล้วก็พี่เบลด้วยที่ทำงานแบบว่าเหมือนตั้งใจทำงานเพลงทุกๆเพลงของพี่ให้ออกมาดีขนาดนี้ครับ อะไรนะครับ
ตอนแรกพีช
อยากจะเป็น member ลับใน ก็อตเซเว่น
เดี๋ยวบอกไม่ได้แล้วเนี่ย
พี่ขอเป็น center
อ๋อ
จะเป็น main อะไรดีคะ
เป็นเมนอะไร
อะไรคะ
อะไรคะ
เออ main ในส่วน
Visual ไหมคะ visual
visual visual ต้องถอดเสื้อแข่งแล้วล่ะ
อ๋อ
เนี่ยพี่
เออ
เดี๋ยวจะพาดหัวอะไรกันอีกเนี่ย พีพีเอ่อขอถอดเสื้อแข่ง
อ่า
เรียบร้อยฮะ
คอนเสิร์ตมีแบบว่าสะพงสะพายใกล้จะคอนเสิร์ตบิวกิ้นยังไงบ้างไหมคะ
ครับ ก็คอนเสิร์ตบิวกินใช่ไหมครับผม ช่วงนี้บิวกินเขาก็ซ้อมหนักมากครับ แล้วก็อย่างที่พี่บอกไปเลยว่าเหมือนเหมือนช่วงเนี้ยเขาก็ค่อนข้างจะเครียดแล้วก็กดดันมากๆครับ เซอร์ไพรส์ก็ไปรอดูดีกว่า จริงๆ โชว์ครั้งเนี้ยของบิวกินเนี่ยคือเขาก็ตั้งใจมากๆ แล้วก็พี่ได้มีโอกาสเห็นแบบว่า plan หรือว่า list song อะไรอย่างเงี้ยมาบ้างอะไรเงี้ยพี่ว่าทุกๆคนน่าจะเซอร์ไพรส์แล้วก็ชอบกับโชว์ครั้งนี้ของบิวกินด้วยครับ อะไรนะครับ
เจอพี่
เจอพีแน่นอน
เจอนะ
ไม่รู้ไงวันนั้นพี่อาจจะปวดท้อง ปวดหัว
ปวดหัว
ปวดหัวเบื่อแล้วต้องปวดท้อง
จะได้
โอเคนะ
เนาะโอเคขอบคุณพี่
ขอบคุณครับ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 
ไอเซอร์ไทย